ทีนี้ จารีตล่ะมาปฏิบัติอย่างไร พูดถูกการพูดแต่คำที่เป็นความจริงพูดอิงอรรถพูดอิงธรรมนนะอิงเหตุอิงผลอิงวินัยพูดแต่ถ้อยคำที่มีหลักฐานมีที่อ้างมีที่กำหนดเป็นคำพูดที่ประกอบด้วยประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ผู้อื่นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายประโยชน์โลกนี้ประโยชน์โลกหน้าและประโยชน์อย่างยิ่งและพูดโดยกาละอันสมควร แปลว่ารู้เวลาที่จะพูดพูดควรพูดเวลาไหนอันนะเรียกว่ากาลันยูบุคคลเพราะคำที่เป็นสุภาษิตเนี่ยนะคำที่เป็นสุภาษิตเนี่ยคืออะไรคือคำพูดที่เว้นจากคำ เท็จเว้นจากคำหยาบเว้นจากคำพูดยุแยกเป็นถ้อยคำที่มีประโยชน์ นนะไม่เพ้อเจ้อไม่ไร้สาระแล้วถึงเป็นคำสัตย์ก็ตามส่งเสริมความสามัคคีก็ตามคำเพราะก็ตามสำคัญที่สุดก็คือเวลา เลือกให้มันตรงเวลาเนี่ยนะเลือกให้ตรงเวลาแม้แต่พระพุทธเจ้าเวลาประกาศอริยสัจพระองค์จะรู้เวลาว่าจิตของเขาเนี่ยอ่อนควรแก่การงานนิวรณ์เป็นต้นไม่กลุ่มรุมแล้วใช่ไหมเขามีจิตใจที่สูงขึ้นแล้วใช่ไหมพระองค์จึงประกาศอริยสัจเมื่อจบเขาจึงบรรลุมรรคผลนิพพานนั้นของเราผู้ที่จะกล่าวถ้อยคำตามก็พึงระวังเนี่ยอะไรที่เป็นจารีต นนะที่เราจะต้องประพฤติปฏิบัติและวารีตสิ่งที่เราต้องละต้องเว้นเนี่ยนะเพราะว่าจะเจริญจะเสื่อมก็อยู่ที่ ชิวหานี่แหละเนี่ยนะลิ้นสามนิ้วนี่แหละสงครามจะเกิดหรือว่าจะดับไฟสงครามก็อยู่ตรงนั้นนี่แหละ ทีนี้ส่วนของศีลที่เป็นกายวาจาทั่วๆไปอีกก็คือโดยเฉพาะศีลทางกายเนี่ยนะเว้นขาดจากการพรากพืชคามและภูตคามอันนั้นไม่ตัดต้นไม้เองเป็นต้นเนี่ยนะ ฉันหนเดียวเว้นจากการฉันในราตรีงดเว้นจากการฉันในเวลาวิกาลอธิบายว่าฉันอาหารตอนเช้าไม่เกินเที่ยง เว้นขาดจากการฟ้อนรำขับร้องประโคมดนตรีและดูการละเล่นอันเป็นค่าศึกต่อกุศลเนี่ยนะก็ไม่ใช่ว่าดูไปเรื่อยเปื่อยดูหนังฟังเพลงดูดนตรีเป็นต้นเนี่ยนะ ต่อไปเว้นขาดจากการทัดทรงประดับตกแต่งร่างกายด้วยดอกไม้ของหอมประเทืองผิวอันเป็นฐานะคือเหตุแห่งการแต่งตัว เนี่ยนะ เพราะอะไรเพราะการแต่งตัวก็เท่ากับชื่นชมรูปเมื่อชื่นชมรูปก็เท่ากับชื่นชมวัตตะเป็นต้นนั่นเองก็รักษาศีลเว้น เธอเว้นจากการนั่งการนอนบนที่นั่งที่นอนที่สูงใหญ่ เว้นขาดจากการรับทองและรับเงินเว้นขาดจากการรับ ธัญญาหารดิบก็คือรับข้าวเปลือกไม่ได้เนี่ยนะมันข้าวเปลือกเป็นต้นนะพระภิกษุรับไม่ได้นะเอาข้าวเปลือกมาถวายท่านรับไม่ได้ เว้นขาดจากการรับเนื้อดิบเนี่ยนะเนื้อดิบก็รับไม่ได้ไม่ต้องพูดถึงฉันเหมือนกัน เว้นขาดจากการรับสตรีและกุมารีเนี่ยนะแสดงว่าพระเนี่ยจะใครเอาลูกเอาอะไรมาให้มาถวายไม่ได้ เว้นจากการรับทาสีและทาส แต่เขาถวายเป็นคนวัดได้แต่ถ้ามาถวายเป็นทาสไม่ได้ ถ้าเว้นขาดจากการรับแพะและแกะเว้นขาดจากการรับไก่และสุกร เว้นขาดจากการรับช้างโคม้าและลาเว้นขาดจากการรับไร่นาและที่ดินเนี่ยนะแต่ถ้าเขาถวายเป็นอารามเป็นต้นได้แต่จะมาถวายที่ดินแบบทั่วไปไม่ได้เนี่ยนะ เว้นขาดจากการประกอบทูตกรรมและรับใช้ก็คือไม่ไม่ทำหน้าที่ขวนขวายรับเป็นรับคนรับใช้ของคฤหัสถ์เป็นต้นหรือทำหน้าที่ทูตเนี่ยนะมันพระภิกษุไม่ใช่อาชีพทูตเนี่ยนะ เว้นขาดจากการซื้อและการขายเว้นขาดจากการโกงด้วยตาชั่งด้วยของปลอมแล้วก็โกงด้วยเครื่องวัดเครื่องตวงเว้นจากการรับสินบนและการล่อลวงหลอกลวงเนี่ยนะ เว้นขาดจากการตลบตะแลงเว้นขาดจากการฆ่าจองจำตีชิงการปล้นการกันโชคกันโชคก็คืออะไรพวกเรียกค่าไถ่เป็นต้นเนี่ยนะก็ไม่ทำแบบนั้นทั้งนั้นแหละ เสร็จแล้วพอมีศีลทางกายอย่างนี้แล้วก็ภิกษุนั้นเป็นผู้สันโดษด้วยจีวรเป็นเครื่องบริหารกายสันโดษด้วยบิณฑบาตเป็นเครื่องบริหารท้อง เธอไปทางที่สาภาคใดๆก็ถือเอาไปได้เอง เหมือนอะไรเหมือนนกมีปีกจะบินไปทางที่สาภาคใดๆก็มีแต่ปีกของตัวเท่านั้นเป็นภาระบินไปฉันใดก็คือนกก็บินไปแต่ตัวเนี่ยนะฉันใดภิกษุก็ฉันนั้นแลเป็นผู้สันโดษด้วยจีวรเป็นเครื่องบริหารกายด้วยบิณฑบาตเป็นเครื่องบริหารท้องเธอจะไปนะที่สาภาคใดๆก็ถือไปได้ด้วยตนเอง อันนี้เรียกว่าอะไรภิกษุประกอบด้วยศีลขันธ์อันเป็นอริยะคือศีลขันธ์ที่ไม่มีโทษเรียกว่าอริยะศีลเนี่ยนะ เมื่อเธอประกอบด้วยศีลขันธ์อันหาโทษไม่ได้อย่างนี้แล้วย่อมเสวยสุขอันปราศจากโทษในภายในคนที่รักษาศีลอย่างนี้เนี่ยถ้าจะดูให้ดีตามคำสอนแล้วเขามีความสุขนะ พระภิกษุที่รักษาวินัยเนี่ยถ้าประพฤติปฏิบัติไม่เป็นไปตามอำนาจกิเลสเนี่ยจริงๆแล้วมีความสุขเพราะอะไรเพราะขูดเกลาละความเศร้าหมองละความไม่สบายใจเดือดร้อนใจไปเยอะแยะแล้วเนี่ยนะที่เดือดร้อนส่วนใหญ่ก็เดือดร้อนเพราะทุศีลแต่ถ้ามีศรัทธามีเจตนาตั้งใจที่จะรักษาศีลเว้นจากความชั่วประพฤติอยู่ในกุศลธรรมจารีตอันดีงามทั้งหลายก็ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความสุขจะได้รับได้เสวยความสุขอันปราศจากโทษในภายใน อ่ะนะได้ศีลอินอ่าศีลศีลทางกายศีลทางวาจาและอาชีพอย่างนี้แล้วก็เป็นผู้ที่มีความสันโดษถัดจากนั้นไปก็อินทรีย์สังวร เธอเห็นรูปด้วยจักษุแล้วไม่ถือโดยนิมิตไม่ถือโดยอนุพยัญชนะย่อมปฏิบัติเพื่อสำรวมจักขุนทรีย์ อ่ะนะสำรวมตาเนี่ยด้วยสติสังวรเนี่ยนะสติสังวรสติตัวนี้บอกบวกบวกอะไร สาธกะสัมปชัญญะโคจระสัมปชัญญะสัปปายะสัมปชัญญะและอสัมโมหะสัมปชัญญะยามตามองเห็นเนี่ยนะ เมื่อเห็นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะถ้าไม่มีสติสัมปชัญญะขณะมองเห็นล่ะ จะเป็นเหตุให้อกุศลธรรมอันลามกคืออภิชฌาและโทมนัสครอบงำถ้าขาดสติสัมปชัญญะแล้วก็เจริญอะไรเจริญตัณหาหรือเรียกว่าเจริญนิวรณ์เนี่ยนะ เพราะฉะนั้นก็ชื่อว่าถึงความสำรวมในจักขุนทรี ฟังเสียงด้วยโสตดมกลิ่นด้วยคานะลิ้มรสด้วยชิวหาถูกต้อง โผฏฐัพพะด้วยกายรู้แจ้งธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว ไม่ถือโดยนิมิตนิมิตแห่งราคะโทสะโมหะเนี่ยนะไม่ถือโดยอนุพยัญชนะรายละเอียดที่ก่อให้เกิดโลภะโทสะโมหะเธอปฏิบัติเพื่อสำรวมมนินทรีย์ด้วยสติสัมปชัญญะเพราะเมื่อไม่สำรวมถ้าหากว่าไม่สำรวมด้วยสติสัมปชัญญะเนี่ยนะไม่ประกอบด้วยสาธกะสัมปชัญญะเป็นต้นก็เป็นเหตุให้อกุศลธรรมอันลามกคืออภิชฌาคือกามฉันทานิวรณ์ โทมนัสคือพยาปาทานิวรณ์ครอบงำเพราะถ้าอกุศลธรรมครอบงำอย่างนี้แล้วก็เป็นศีลไหม อันนะศีลไม่ใช่โลภะโทสะโมหะสักข้อหรอกเพราะฉะนั้นถ้าไม่สำรวมอกุศลธรรมกลายเป็นว่าถ้าไม่สังวรด้วยสติสัมปชัญญะเนี่ยนะไปเจริญในสิ่งที่ควรละไปละในสิ่งที่ควรเจริญสติสัมปชัญญะเป็นธรรมที่ควรเจริญใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าไม่สังวรด้วยสติสัมปชัญญะก็ไปเจริญอภิชฌากับโทมนัสก็ผิดฝั่งผิดฝาแล้วค่ะเนี่ย นั่นก็มาปฏิบัติในสติสัมปชัญญะเนี่ยนะผู้ประกอบด้วยอินทรีย์สังวรอันเป็นอริยะที่ไม่มีโทษอย่างนี้แล้วก็เสวยสุขอันไม่รักคนด้วยกิเลสในภายใน คือถ้าศีลดีเนี่ยจะไม่มีโทษรอบตัวก็จะไม่มีโทษถ้าอินทรีย์สังวรดีใจก็ไม่เกลือกกลั้วกับบาปและอกุศลธรรมทั้งหลายภิกษุนั้นเป็นผู้มีสัมปชัญญะรู้สึกตัวตัวนั้นมาจากสัมปชัญญะสี่เนี่ยนะสัมปชัญญะสี่ในการทอก้าวไปและถอยกลับมีสัมปชัญญะสี่ในการแลการเหลียวมีสัมปชัญญะสี่ในการคู่เข้าเหยียดออกมีสัมปชัญญะทั้งสี่ในการทรงสังฆาติบาทและจีวรมีการ มีสัมปชัญญะทั้งสี่ในการดื่ม เคี้ยวลิ้มมีสัมปชัญญะทั้งสี่ในการถ่ายอุจจาระปัสสาวะมีสัมปชัญญะทั้งสี่ประการในการเดินยืนนั่งหลับตื่นพูดนิ่งเนี่ยนะ ผู้ที่ประกอบด้วยศีลขันธ์อัน ศีลขันธ์มีศีลกองแห่งศีลศีลขันธ์เนี่ยแปลว่ากองแห่งกุศลศีลเนี่ยนะอินทรีย์สังวรสติสัมปชัญญะในฐานะเจ็ดสันโดษนะนะมีความสันโดษแต่ละอย่างนี้ชื่อว่าเป็นคุณธรรมบาทฐานที่จะรองรับความเป็นอริยะ เสร็จแล้วเสพเสนาสนะอันสงัดต้องพยายามยินดีในที่หลีกเร้นใช่ไหมที่ไหนบ้างป่าโคนไม้ภูเขาซอกเขาถ้ำป่าช้าป่าชัดที่แจ้งลอมฟาง เมื่อไหร่หลังจากเวลาภัตตาหารเพราะโดยมากก็เวลาฉันก็ต้องฉันในหมู่บ้านอยู่แล้วล่ะเนี่ยนะ เธอกลับจากบิณฑบาตแล้วก็นั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้า สติก็บวกสัมปชัญญะอย่าลืมว่านั่งประโยชน์ของการนั่งคืออะไรเป็นต้นเนี่ยนะ เราพอนั่งเสร็จเนี่ยนะการนั่งที่ถูกต้องนั่งก็แล้วว่าละนิวรณ์คือเพ่งเล็งอภิชาเนี่ยนะอภิชาตัวนี้คือนิวรณ์กามฉันทานิวรณ์มีจิตปราศจากอภิชาอยู่ชำระจิตให้บริสุทธิ์จาก อภิชา นะจากความเพ่งเล็งก็คืออภิชาละความประทุษร้ายคือพยาบาทนิวรณ์ไม่คิดประทุษร้ายมีใจกรุณาหวังประโยชน์แก่สัตว์ทั้งปวง เรียกว่าชำระจิตให้บริสุทธิ์จากความประทุษร้ายคือพยาบาทออกไปได้ละถีนมิทะได้แล้วเป็นผู้ปราศจากถีนมิทะมีความกำหนดหมายอยู่ที่แสงสว่างมีสติสัมปชัญญะชำระจิตให้บริสุทธิ์จาก ถีนมิทะละอุทธัจจกุกุจจะได้แล้วเป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่านมีจิตสงบณภายในอยู่ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอุทธัจจกุกุจจะได้ละวิจิกิจฉาเป็นผู้ข้ามพ้นจากวิจิกิจฉาไม่มีความ เคลือบแคลงคลางแคลงในกุศลธรรมทั้งหลายคือ ไม่สงสัยในการเจริญกุศลแล้วล่ะชำระจิตให้บริสุทธิ์จากวิจิกิจฉาอันนี้เป็นการละอะไรละนิวรณ์คือละ กามฉันทานิวรณ์พยาบาทนิวรณ์ อะไร ถีนมิทานิวรณ์อุทธัจจกุกุจจานิวรณ์และ วิจิกิจฉานิวรณ์ นิวรณ์ทั้งห้าประการเนี่ยตัวร้ายมากเลยเพราะอะไร ละนิวรณ์ห้าอันเป็นเครื่องเศร้าหมองแห่งจิตอันเป็นเหตุทำปัญญาให้อ่อนกำลังลงได้ทั้งห้านี่แหละเป็นตัวที่ทำปัญญาให้เศร้าหมองทำจิตให้เศร้าหมองปัญญาที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดปัญญาที่เกิดขึ้นแล้วก็หมดสภาพเพราะอะไรเพราะนิวรณ์ทั้งหลายเข้ากลุ่มรุมคนแข็งแรงเนี่ยถ้าลองไม่สบายดูสิเอาเชื้อไวรัสเข้าไปแล้วหมดสภาพเลยใช่ไหม ช้างก็ช่างเถิดเนี่ยนะถ้าเรียกว่าเชื้อโรคบางอย่างเข้าไปในตัวแล้วก็หมดสภาพเลยแหละฉันใดนิวรณ์ทั้งหลายก็เปรียบเหมือนกับสนิมที่อยู่ในใจเนี่ยนะประทุษร้ายโดยประการต่างๆ ถัดจากนั้นไปก็สงัดจากกามสงัดจากกุศลธรรมบรรลุปฐมฌานมีวิตกมีวิจารมีปีติและสุขเกิดแต่วิเวกอยู่ นี้แหละพระองค์เรียกว่าตถาคตบทร่องรอยแห่งญาณของพระตถาคตตถาคตนิวาเสตะก็คือสีข้างแห่งญาณของพระตถาคตหรือเรียกว่า ตถาคตารัญชิตะเรียกว่าขนายก็คือที่งาปัก คือญาณเนี่ยนะของพระตถาคตแทงแล้วเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า ได้ ละนิวรณ์ได้ปฐมฌานแล้วเนี่ยนะอริยสาวกเนี่ยนะจะยังไม่ตกลงใจก่อน คิดว่ายังตกลงใจไม่ได้เพราะอะไรยังถึงอาจจะละศรัทธาไม่ได้ ว่าที่จริงก็มีศรัทธานะแต่ยังไม่ได้อาจจะละศรัทธาว่า พระผู้มีพระภาคเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วมันการได้ อันนะมีศีลอินทรีย์สังวร สันโดษ อะไรอีก ศีลอินทรีย์สังวรสันโดษ มีสัมปชัญญะสี่ในฐานะเจ็ดละนิวรณ์ทั้งห้าได้ปฐมฌานก็ยังไม่ได้อาจจะละศรัทธา มั่นใจโดยสูงสุดไม่ได้จริงๆว่าพระพุทธเจ้าเป็น พระอรหันต์เป็นต้นไม่ใช่พระองค์ไม่ดีแต่ใจของเรานี่ยังไม่ตั้งมั่นพอในพระพุทธคุณพระธรรมคุณและพระสังฆคุณเพราะอะไรเพราะยังไม่ได้อาจจะละศรัทธาคือยังไม่ได้โลกุตระมรรคถ้ายังไม่ได้โลกุตระมรรคประกาศว่าเป็นผู้มีอาจจะละศรัทธาไม่ได้เนี่ยนะ ทีนี้ต่อไปอีกภิกษุนั้นก็บรรลุทุติยฌานมีความผ่องใสแห่งจิตในภายในเป็นธรรมเอกผุดขึ้นเพราะวิตกวิจารสงบไปไม่มีวิตกไม่มีวิจารมีปีติและสุขเกิดจากสมาธิอยู่ถึงได้ทุติยฌานไปแล้วก็ยังไม่ใช่อาจจะละศรัทธาเรียกว่าตกลงใจไม่ได้แน่สนิท บรรลุตติยฌานเนี่ยนะก็คือเธอเป็นผู้มีอุเบกขามีสติสัมปชัญญะเสวยสุขด้วยนามกายเพราะปีติสิ้นไปบรรลุตติยฌานที่พระอริยเจ้าทั้งหลายสรรเสริญว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้มีอุเบกขามีสติอยู่เป็นสุข เพราะฉะนั้นได้ตติยฌานก็ยังไม่ใช่อาจจะละศรัทธา เธอบรรลุจตุตถฌานไม่มีทุกข์ไม่มีสุขเพราะละสุขละทุกข์ดับโสมนัสโทมนัสก่อนๆได้เป็นผู้มีอุเบกขาเป็นเหตุให้มีสติบริสุทธิ์เนี่ยนะ อันนี้ก็ยังไม่ตกลงใจด้วยอาจจะละศรัทธาว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีพระสงฆ์สาวกปฏิบัติดีแล้ว ทีนี้ภิกษุนั้นเมื่อจิตเป็นสมาธิสมาธิระดับไหนฌานที่สี่เนี่ยนะฌานที่สี่ ฌานที่สี่ทั้ง รูปฌานและอรูปฌานเนี่ยนะบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ย่อมน้อมจิตไปเพื่อปุพเพนิวาสานุสติญาณเนี่ยนะเรียกว่าได้รูปฌานอรูปฌานที่เป็นบาทของอภิญญาระลึกชาติได้ ระลึกชาติได้เป็นอันมากคือหนึ่งชาติสองชาติสามชาติสี่ชาติห้าชาติ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบชาติร้อยพันแสนตลอดสังวัตกับวิวัตกับเป็นอันมากระลึกว่าชาติโน้นภพโน้นมีชื่อมีโคดมีผิวพรรณมีอาหารชีวิตอยู่ด้วยความสุขความทุกข์อย่างนั้นอยู่อายุเท่าไหร่ดี นะกำหนดอายุเพียงนั้นจุติจากชาตินั้นก็มาเกิดในชาติโน้นอีก แม้ในชาตินั้นก็มีชื่อมีโคดมีผิวมีอาหารเสวยสุขเสวยทุกข์กำหนดอายุเพียงนั้นภิกษุนั้นย่อมระลึกชาติก่อนได้เป็นอันมากพร้อมทั้งอาการพร้อมทั้งอุเทศของเราระลึกชาติได้ไหม ยากนะอย่าว่าระลึกชาติเอาชาตินี้วันนี้ของเมื่อสิบปีที่แล้วไปทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไร โอ้ต้องทบทวนกันเยอะนะต้องเอาปฏิทินมาอ้างเราต้องแบบอะไรนะต้องมาให้กรมสอบสวนมานั่งถามแล้วเราจะตอบได้นะใช้เวลาเยอะนะกว่าจะตอบได้บางคนเนี่ยนะเอ๊ะวันนี้เมื่อสิบปีที่แล้วอยู่ที่ไหนพศเท่านั้นเราทำอะไรที่ไหนอย่างไรเนี่ยนะเรื่องยาวเลยนะอย่าว่าชาติที่แล้วเลยเอายี่สิบปีที่แล้วล่ะ อ่าโหยิ่งยาวอีกสามสิบปีที่แล้วล่ะ นะวันนี้เมื่อห้าสิบปีที่แล้ว เนี่ยบอกแหมนึกเยอะเหมือนกันนะห้าสิบปีที่แล้วอาจจะจำได้พิเศษเช่นวันก็วันบวชวันแต่งวันอะไรสักอย่างหนึ่งอาจจะจำพอได้บ้างใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นธรรมดาทั่วๆไปแล้วยากเหมือนกันนะนะ ไอ้ที่จำได้เช่นวันเกิดเพราะอะไรเพราะเขาฉลองบ่อยเป็นต้นนะก็เลยจำออกที่เหลือนี่ก็ยากแล้ว อย่าว่าชาติที่แล้วเลยเนี่ยนะแล้วหลายๆชาติแหละตลอดแสนชาติเป็นต้นเนี่ยนะก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกใช่ไหมแต่ผู้ที่ได้อภิญญาจิตของเขาไม่มีนิวรณ์เป็นจิตที่คุมมีคุณสมบัติแปดประการก็สามารถที่จะระลึกชาติ จะระลึกได้กี่ชาติกี่ชาติก็เถอะมันกองทุกข์ทั้งนั้นเนี่ยนะระลึกเสร็จเกิดที่ไหนเมื่อไรอย่างไรก็ตายเกิดมาเพื่อตายระลึกกี่ร้อยกี่หมื่นกี่พันชาติก็ระลึกเพื่อตายมันก็แค่นั้นนะนะว่างั้นนะนะจะแค่ว่าจะได้ดีจะตกต่ำจะได้สุขตกทุกข์อย่างไรก็ ชาติชรามรณะอีกอยู่ดีก็ได้บทสรุปใช่ไหม และทีนี้ เมื่อจิตเธอเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้แล้วย่อมน้อมจิตไปเพื่อรู้จุติแปลว่าตายหรือเคลื่อนอุบัติคือการปฏิสนธิของสัตว์ทั้งหลายเพราะอะไรเพราะว่าไอการตายเกิดเนี่ยมันต้องเป็นจุติกับปฏิสนธิสืบเนื่องกันไปก็เห็นหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติกำลังอุบัติเลวประณีต จุติแปลว่าตายใช่ไหมอุบัติแปลว่าเกิดเลวแปลว่า เกิดมาเลวนี่เพราะอะไรเป็นปัจจัยโมหะนำเกิดเนี่ยเลวอะโมหะคือปัญญานำเกิดประณีตโทสะนำเกิดผิวพรรณทรามอะโทสะคือเมตตานำเกิดผิวพรรณดีได้ดีเพราะอะโลภะตกยากเพราะโลภะตรงนี้เขาเช็คกุศลมูลว่ากุศลมูลหนาแน่นไหม เช่นว่าเลวผิวพรรณเศร้าหมองตกยากอันนี้โอ้โหอกุศลมีกำลังทั้งนั้นเลยเนี่ยนะถ้าหากว่า ประณีต ผิวพรรณดี ได้ดีพวกนี้ก็อะโลภะอะโทสะอะโมหะเรียกว่าได้ดีหรือตกยากก็ดูจากรากของ จิตนั่นแหละคือเหตุปัจจัยทั้งหลายเนี่ยนะอะโลภะอะโทสะอะโมหะหรือโลภะโทสะและโมหะนั่นแหละ เพราะฉะนั้นย่อม เห็นรู้ชัดด้วยปัญญาซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมว่าสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยความชั่วทางกายวาจาและใจเนี่ยนะทุจริตด้วยกายวาจาใจติเตียนพระอริยเจ้า เป็นมิจฉาทิฏฐิยึดถือการกระทำด้วยอำนาจมิจฉาทิฏฐิเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกเนี่ยนะส่วนเหล่าสัตว์ส่วนสัตว์เหล่านี้ประกอบด้วยความดีทางกายวาจาและใจ ไม่ติเตียนพระอริยเจ้าเป็นสัมมาทิฏฐิมีกรรมสกตาสัมมาทิฏฐิเป็นต้นนะนะยึดถือการกระทำด้วยอำนาจสัมมาทิฏฐิเบื้องหน้าแต่ตายเพราะกายแตกเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์นะนะ ภิกษุนั้นก็เห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติคือตายอุบัติเกิดเนี่ยนะเลวเพราะโมหะประณีตเพราะปัญญาผิวพรรณดีเพราะเมตตาผิวพรรณทรามเพราะโทสะได้ดีเพราะ ไม่โลภ ตกยากเพราะโลภด้วยทิพจักษุอันบริสุทธิ์ล่วงจักษุของมนุษย์ย่อมรู้ชัดซึ่งหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมอย่างนี้ถึงระลึกชาติได้ถึงเห็นสัตว์เกิดสัตว์ตายก็ยังไม่ใช่อาจละศรัทธาใช่ไหมยังตกลงใจด้วยอาจละศรัทธาในพระรัตนตรัยไม่ได้ ทีนี้ต่อไปข้อสามร้อยสามสิบแปดภิกษุนั้นมีจิตเป็นสมาธิบริสุทธิ์ผ่องแผ้วไม่มีกิเลสปราศจากอุปกิเลสอ่อนควรแก่การงานตั้งมั่นไม่หวั่นไหวอย่างนี้ย่อมโน้มน้อมจิตไปเพื่ออาสวัคยญาณอาสวัคยญาณนี้เป็นชื่อของญาณในอริยมรรคทั้งสี่เนี่ยนะเพราะญาณที่ทำให้สิ้นอาสวะก็คือญาณใน โสดาปัตติมรรคทำอะไรให้สิ้น ทิฏฐาสวะให้สิ้น อนาคามิมรรคทำกามาสวะให้สิ้น อรหัตตมรรคทำภวาสวะและอวิชชาสวะให้สิ้นมันอาสวัคยญาณเป็นชื่อของมรรคผลนั่นแหละ ภิกษุนั้นเนี่ยนะผู้ที่ได้อริยมรรคญาณอย่างนี้ย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงว่านี้ทุก นี้ทุกขสมุทัยนี้ทุกขนิโรธนี้ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทานี้ทุกข์เพราะอัตถาว่าเบียดเบียนนี้สมุทัยเพราะอัตถาว่านำเกิดนี้นิโรธเพราะอัตถาว่าสลัดออกจากทุกข์นี้มรรคนำออกจากทุกข์นั่นเอง คือรู้ว่านี้ทุกข์รู้นี้ว่าเหตุที่นำไปสู่กองทุกข์รู้ว่านี้ทำเป็นที่สลัดออกจากทุกข์รู้ว่าข้อปฏิบัติอันนี้แหละนำออกจากทุกข์เนี่ยนะก็มนสิการนะลองฟังใหม่นะ นี้ทุกข์คือเบียดเบียน นี้อายุหนะนำไปสู่กองทุกข์นี้ความสลัดออกจากทุกข์นี้ข้อปฏิบัติที่นำออกจากทุกข์นี่แหละเรียกว่า แทงตลอดอริยสัจเนี่ยนะซึ่งอันนี้เรื่องมันยาวอะนะ แต่ว่าตรงนี้โอ้ยย่อโดยเทศนาแสดงไม่ยากใช่ไหม จะพูดยังไงก็ได้เรียกว่าย่อโดยเทศนาเนี่ยไม่ยาก อันตรงนี้ย่อมาโดยเทศนาเพราะฉะนั้นย่อมรู้ชัดตามความเป็นจริงเหล่านี้วันนี้อาสวะ อาสวะสี่นี้อาสวะสมุทัยเหตุให้เกิดอาสวะสี่เนี่ยนะนี้อาสวะนิโรธความดับอาสวะนี้นี่อาสวะนิโรธคามินีปฏิปทาข้อปฏิบัติให้ถึงความดับอาสวะดูก่อนพราหมณ์นี้เรากล่าวว่าตถาคตบทคตนิวาสิตะหรือว่า ตถาคตรัญชิตะ เพราะฉะนั้นเรียกว่าเป็นอะไรเป็นรอยเท้าของพระตถาคต เป็นสีข้างของพระตถาคตที่ที่ยานแทงเข้าไปของพระตถาคตแต่ก็ยังไม่ตกลงใจด้วยอรหัตตมรรค เพราะอะไรเพราะยังไม่ไม่ไม่แน่นอนระดับพระอรหันต์ใช่ไหม แต่ก็ตกลงใจด้วยโสดาปฏิมรรคสกทาคามิมรรคอนาคามิมรรคเพราะอะไรเพราะเห็นอริยสัจแล้วเนี่ยนะว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์พระธรรมพระองค์ตรัสไว้ดีแล้วพระสงฆ์ก็ปฏิบัติดีแล้วด้วยอะไรมั่นคงด้วยโสดาปฏิมรรคสกทาคามิมรรคและอนาคามิมรรคแต่ถึงอย่างนั้นพระอริยเจ้าเบื้องล่างก็ชื่อว่ายังกำเริบเป็นครั้งคราว เอาขณะที่มีโลภะเกิดมีศรัทธาไหม ไม่มีขณะที่โทสะเกิดเนี่ยมีศรัทธาไหมไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเป็นพระอริยะเบื้องล่างก็ยังไม่มั่นคงเท่ากับ กับใคร พระอรหันต์เนี่ยนะเพราะฉะนั้นเมื่อภิกษุนั้นรู้เห็นอริยสัจอย่างนั้นจิตหลุดพ้นแม้จากกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะเนี่ยนะเมื่อจิตหลุดพ้นแล้วก็มีญาณอย่างรู้ว่าหลุดพ้นแล้วภิกษุนั้นรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้วกิจที่ควรทำทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอันนี้เป็นพระอรหันต์นะใช่ ดูก่อนพราหมณ์แม้ข้อนี้เราตถาคตเรียกว่าตถาคตบทตถาคตนิวาสิตะตถาคตารัญชิตะ ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แล ดูก่อนพราหมณ์อริยสาวกย่อมตกลงใจเรียกว่าตกลงใจแบบสนิทใจจริงๆเลยนะ ว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้วพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าปฏิบัติดีแล้วด้วยเหตุมีประมาณเท่านี้แล ดูก่อนพราหมณ์ทั้งหมดที่กล่าวมานี้แหละเรียกว่าข้อความเปรียบเทียบด้วยรอยเท้าช้างเป็นอันบริบูรณ์แล้วโดยพิสดารแค่เรียกว่าอะไรนะแค่ของของ ปิโลติกะปริพาชกเขาบอกว่าอะไรนะเขาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยเพราะเหตุผลว่าพระพุทธเจ้าแก้ เรียกว่าหันให้กษัตริย์ กษัตริย์พราหมณ์คฤหบดีนักบวชนอกศาสนาเข้ามาบวชให้เขาเหล่านั้นเป็นสาวกอันนี้แหละทำให้เขาตกลงใจว่าพระพุทธเจ้าเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมเป็นธรรมดีพระสงฆ์ปฏิบัติดีเนี่ยนะซึ่งพระองค์ก็บอกว่ายังไม่บริบูรณ์นั่นเป็นแค่เริ่มเริ่มต้นทีนี้ถ้าให้บริบูรณ์เป็นยังไงเริ่มตั้งแต่ว่าพระพุทธเจ้าเกิดขึ้นในโลกเลื่อมใสใน พระองค์เนี่ยบำเพ็ญพระพุทธกิจของพระองค์นะแล้วเราก็ได้ฟังธรรมของพระองค์เมื่อฟังธรรมแล้วก็มีศรัทธาเห็นโทษของการครองเรือนเห็นเห็นอานิสงส์ของการออกบวชแล้วก็เลยออกบวชเมื่อออกบวชแล้วเป็นผู้ที่มี ศีลด้วยกายศีลด้วยวาจาศีลด้วยอาชีพเนี่ยนะอยู่ถึงพร้อมด้วยอาจาระและโคจรเห็นภายในโทษแม้เพียงเล็กน้อยสมาทานอยู่ในสิกขาบททั้งหลายเมื่อมีศีลดีอย่างนี้อยู่ด้วยความสันโดษเมื่อมีความสันโดษอย่างนี้เขาเรียกว่าศีลที่ไม่มีโทษได้รับความสุขในภายในแล้วก็ถึงพร้อมด้วยอินทรีย์สังวรเนี่ยนะถึงพร้อมด้วยอินทรีย์สังวรนิวนิวรณ์ไม่กลุ่มรุมในทวารทั้งหกหลังจากนั้นก็เจริญสัมปชัญญะสี่ในฐานะเจ็ดเมื่ออย่างนั้นแล้วก็ละอะไรละนิวรณ์ละนิวรณ์ละอภิชฌาละพยาบาทละถีนมิทะละอุทจักกุกุจะละวิจิกิจฉาได้ปฐมฌาน ถึงขนาดว่าศีลอินทรีย์สังวรสันโดษสติสัมปชัญญะเนี่ยนะปฐมฌานอย่างนี้ก็ยังไม่มั่นคงในพระศาสนาอย่างแท้จริงเพราะอะไร เพราะยังอยู่ในภาวะของปุถุชนเนี่ยนะก็เลื่อมใสแบบคนได้ฌานนะนะถ้าได้ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌาน รวมทั้งสมาบัติแปดก็ยังไม่มั่นคงอย่างแท้จริงถึงระลึกชาติได้ก็ยังไม่มั่นคงอย่างแท้จริงถ้ารู้สัตว์เกิดสัตว์ตายก็ยังไม่มั่นคงอย่างแท้จริงถ้าเป็นพระโสดาบัน ก็ถือว่ามั่นคงแต่ก็ยังไม่จริงเพราะกำเริบเป็นครั้งคราวเพราะอะไรเอ้าขณะที่อกุศลเกิดมีศรัทธาไหมก็ไม่มีก็แปลว่ากำเริบเป็นครั้งคราวแต่ก็ถือว่ามั่นคงอะนะถ้าเปรียบกับปุถุชนพระสกทาคามีก็มั่นคงยิ่งกว่านั้นพระอนาคามีก็มั่นคงยิ่งกว่านั้นสุดท้ายถ้าเป็นพระอรหันต์นี่แหละจึงจะเรียกว่าตกลงใจอย่างแน่นอนเลยในเรื่องของพระรัตนตรัยเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นรอยเท้าคือการที่จะเห็นช้างคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องดูจากร่องรอยของพระธรรมที่พระพุทธเจ้าสอนและก็ร่องรอยที่เราทั้งหลายจะพึงประพฤติปฏิบัติเนี่ยนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้เราผู้ได้รับฟังพระธรรมเทศนาว่าด้วยรอยเท้าช้างนี้ก็ขอให้พบพระช้างคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้าร่องรอยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็คือพระธรรมขอให้เราทั้งหลายได้ตกลงใจในพระพุทธเจ้าว่าพระผู้มีพระภาคเป็นพระอรหันต์พระธรรมเป็นธรรมดีที่นำออกจากทุกข์พระสงฆ์ทั้งหลายปฏิบัติโดยทั่วกันเพราะฉะนั้นขอให้ประสบอจลศรัทธามีความมั่นคงในพระพุทธศาสนาตลอดไปวันนี้ใช้เวลาแต่เพียงเท่านี้